สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับ เปิดดวงกุมภาพันธ์ 2568 ครับ ลัคนาราศีมิถุนโชคลาภกลับมาแล้วนะครับ ดาวแห่งโชคลาภกลับมาสวยๆ ดาวประจำตัวก็เดินเร็วเดินดี ดวงเฮงปังรวยครับ ก่อนอื่นกราบขอบคุณทุกท่านที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับ อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง ถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันก็ที่ QR Code หรือว่าเบอร์พร้อมเพย์ที่เห็นนี้ได้เลยนะจ๊ะ ลัคนาราศีมิถุนครับ เริ่มต้นเดือนกุมภาพันธ์ วันที่ 5 ครับ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่าน ย้ายพ้นออกจากภพมรณะแล้วอ้าวเห็นไหม5 กุมภาต้นเดือนดาวพุธโคจรจากราศีมังกรภพมรณะ เข้าสู่ภพสุภะครับ สุภะคือความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง แถมยังไปเจอกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่สมพลกัน พุธเนี่ย เป็นดาวประจำตัวของท่าน เป็นดาวตัวแทนของเรื่องหลักทรัพย์ แต่ตัวดาวพุธเองนั้น นิสัยของดาว อาการของดาว คุณลักษณะของดาวคือการติดต่อสื่อสารพูดคุย ตัวเลขตัวอักษร คือเป็นการสื่อสารทั้งหมดนี่คือเทพเจ้าแห่งการสื่อสารก็คือดาวพระพุธ ฉะนั้นดาวพุธเป็นตัวแทนเรื่องเหล่านี้ ส่วนดาวเสาร์เป็นตัวแทนของความนิ่ง ความสงบ ความเยือกเย็น ความช้านาน เขาเรียกว่าไอ้ความเร็วกับความช้ามาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันจึงเป็นคู่สมพลกัน พูดง่ายว่าไม่เร็วจนเกินไป ไม่บุมบามจนเกินไป แล้วก็การที่ดาวเสาร์ได้ดาวพุธเข้าไปกระตุ้น ก็ทำให้ดาวเสาร์นั้นไม่เชื่องช้าจนเกินไป มันกลายเป็นคู่สมพลเขาเรียกว่าคุณสมบัติของดาวมันมาบวกกันแล้วมันพอดิบพอดี มันปรุงแต่งกันเข้าได้แบบพอดิบพอดีนะครับ แล้วทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเกิดขึ้น ในภพสุภะ ก็แปลว่าเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองครับ งั้นชาวลัคนาราศีมิถุนเอาง่ายๆก็ ต้นเดือนมาดวงชะตาก็เข้าสู่จุดดี พุธกับเสาร์นะครับเขาเรียกว่าเป็นคู่ที่ค่อนข้างโอเค เป็นคู่สมพลกันและ ดาวเสาร์เองนะครับ และดาวพุธเองก็อยู่ในเรือนพระราหู พระราหูเนี่ยอยู่ในภพการงาน ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เกิดขึ้นกับเรื่องงาน ก็พูดง่ายๆว่าเจริญรุ่งเรือง ไปสู่เรื่องงาน โดยกำเนิดมาจากดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพระพุธ แสดงว่าตัวท่านเนี่ยก้าวหน้าเรื่องอะไร เรื่องงาน นี่ อ่านแบบนี้ชัดเจนตรงไปตรงมา งั้นดาวพุธเข้าสู่จุดนี้ก็สวยแล้วตรีโกณถึงเห็นไหมตรีโกณถึงลัคนาท่านธาตุลมแสดงว่ามันมีการเคลื่อนย้ายเปลี่ยนแปลง บางคน น้องๆหนูๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับมิถุน อาจจะได้ เรื่องเกี่ยวกับข่าวดี เกี่ยวกับทุนการศึกษา การเรียนต่อ การสอบติดนะเดี๋ยวนี้ นักเรียนม.ปลายเนี่ยเขาเริ่มมีแล้วนะเริ่มประกาศกันแล้วนะว่าใครติดโควต้าที่มหาลัยนั้นมหาลัยนี้อะไรเงี้ยเริ่มประกาศกันแล้วงั้นมิถุนเนี่ยมีโอกาสดีครับโอกาสดีโอกาสสูง แล้วก็เป็นปีที่ดีด้วย เพราะเดือนกุมภาเนี่ย ดาวพฤหัสบดีเองอ่ะแน่นอนครับยังอยู่ภพวินาศ แต่วินาศก็แปลว่าปีนี้ปี67ที่ผ่านมาจะต้องทำต้องสู้ใช่ไหมไม่มีใครคอยช่วยเหลือต้องพยายามด้วยตัวเองแต่พอปี68เดือนพฤษภาปุ๊บดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้ามาทับลัคนาราศีมิถุน ก็จะเป็นราศีที่ดวงดีที่สุดในปี68เสียงดังทำไม <laughs> เวลาราศีไหนดวงดีเนี่ยแหมจะเสียงดังจะ คืออินเข้าใจไหมเห็นภาพเห็นดวงดาวแล้วมันดีใจแทนไง ฉะนั้นตรงนี้นะ เรียกว่า เริ่มต้นปีมาเอาตั้งแต่มกรากุมภาเนี่ย คิดอ่านทำอะไรได้ก็ทำ อย่าไปอยู่เฉยๆไม่ใช่ว่าดูคลิป แล้วก็รอดาวย้ายแล้วดวงจะดีมันไม่ใช่ครับดูคลิปในแบบของผมอธิบายเนี่ย จะดวงดีดวงร้าย ต้องขยัน ต้องทำต้องสู้ ช่วงไหนเหนื่อยผมก็บอกว่าเหนื่อยแล้วก็ต้องสู้ ช่วงไหนดี ก็ต้องเร่งทำให้มันสำเร็จให้มันดีแล้วถึงเวลาสังเกตไหมใครที่ติดตามคลิปมาเป็นปี พอถึงเวลาที่ดวงมันเข้าสู่จุดดีๆมันดีจริง มันดีตามนั้น เพราะทุกท่านก็ได้ทำตามที่แนะนำมาโดยตลอดนั่นแหละ ฉะนั้นถือว่าโอเคดีมากดีน้อยมันไม่เท่ากันหรอกครับ แต่อย่างน้อยมันดีมันก็คือดีพร้อมกันดีด้วยกันแต่ขนาดคุณภาพ ไม่เท่ากัน ถ้าบอกว่าจะรวยมันก็รวยไม่เท่ากันบางคนโอ้ได้เงินแสนมาก็บอกว่ารวยแล้ว ก็ถือว่าตัวเองรวยแล้วไงแต่บางคนบอกโคไม่ได้หรอกแสนหนึ่งนี่กระจอกงอกง่อยนะต้องเป็น10 ล้าน100 ล้านนี่มันไม่เท่ากันครับแต่ถ้าถามว่าได้เงินไหมได้เหมือนกัน เป็นลักษณะแบบนี้นะฉะนั้นลัคนาราศีมิถุนพูดง่ายว่ากุมภาเนี่ย มันเป็นเดือนแห่งที่ตัวเองเข้าไปสู่ความเจริญก้าวหน้าก็ต้องเร่งหาเร่งทำเร่งใช้เร่งลุยเร่งทำอะไรทุกอย่าง เพื่อให้มันประสบผลสำเร็จ เพียงแต่บางคนมันก็ได้ข่าวดีแล้วไง สำเร็จไปอีกขั้นแต่มันยังไม่เข้าใจไหมตราบใด ผมยกตัวอย่างเด็กๆที่เขา ได้ข่าวว่าเอ้ยได้โควต้ามหาลัยนั้นมหาลัยนี้อะไรลักษณะแบบนี้ มันก็ยังไม่สำเร็จจนกว่าจะอะไร จนกว่าจะไปลงทะเบียนไปมอบตัวแต่งชุดนักศึกษา ถ่ายรูปจ่ายค่าเทอมอันนั้นล่ะมันถึงแล้ว ก็ช่วงไหนอ่ะก็ช่วงที่ดาวพฤหัสมันมาแล้วไงใช่ไหม มันก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับชัดเจนครับดาวพุธมันเป็นดาวสื่อสารฉะนั้นมันก็เป็นข่าวสารประกาศอะไรต่างๆนานา อันนี้รวมถึงท่านที่ทำงานก็จะได้ข่าวในเรื่องของเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งความสำเร็จต่างๆซึ่งจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน เนาะ ถัดมา ดาวพระอาทิตย์ย้ายแล้วเอาละทีนี้สนุกแล้ว สังเกตไหม ดาวอ่ะ เริ่ม หลบมุมวินาศไปหมดแล้วนะ ดาวจะเริ่มหลบมุมมรณะไปแล้ว เนี่ยอาทิตย์เนี่ยเป็นดวงสุดท้ายแล้ว13 กุมภาหลุดจากภพวินาศเช่นเดียวกัน ที่ผ่านมาพันธุวินาศ ที่ผ่านมานี่ สหัชชวินาศก็เกี่ยวกับการเดินทางไกลเห็นไหม พันธุก็คือดาวพุธก็วินาศด้วยฉะนั้นช่วงมกราเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางมีเกณฑ์การเรียกว่าเกิดความไม่แน่นอน พอถึงกุมภา มันเริ่มได้รับข่าวดีข่าวดีแรกก็ดาวพุธข่าวดีที่สองก็คือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นี่คือชื่อเสียง ความสำเร็จ เป็นที่ยอมรับของสังคมคนหมู่มาก เป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงาน ของสังคมที่ท่านอยู่ และดาวอาทิตย์เข้าภพสุภะ ก็แปลง่ายๆครับ ชื่อเสียงความสำเร็จเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง อันนี้ก็เป็นไปตาม ความสัมพันธ์ของดวงดาว เพราะพุธ กับอาทิตย์เนี่ยก็คู่บริหาร เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่บริหารคู่การจัดการ เข้าใจไหม ส่วนดาวเสาร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยคู่ธาตุไฟ เสาร์กับพุธคู่สมพลนี่สามดวงนี้ถือว่าสวย อาทิตย์กับเสาร์คู่ธาตุไฟ ไปอยู่ในราศีกุมธาตุลม อันนี้ก็ เขาเรียกว่าความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองของคุณเนี่ย มันมาเร็วและมาแรงเลยบอกได้เลยเพราะธาตุไงมันบอกว่าเป็นไฟกับลม ชาวลัคนาราศีมิถุนตัวท่านเองก็เป็นราศีธาตุลม ฉะนั้นเป็นคนที่คล่องตัว คุณเป็นคนที่คล่องตัว สัญลักษณ์ราศีของคุณสังเกตไหมเป็นสัญลักษณ์ของ คนคู่ คนคู่เนี่ย เขาเรียกว่ามีความ balance ในตัวเอง ดีก็เป็นร้ายก็เป็น เนี่ยคนมิถุนจะเป็นอย่างเงี้ย บางคนเขาเรียกว่าเป็นสองบุคลิกแต่ไม่ใช่ว่าเป็นไบโพล่านะเป็นคนสองบุคลิก เพราะเป็นราศีคนคู่ เอามาถึงโอ้ยปั้นหน้าดีได้นะสวัสดีค่ะโอเคนะแต่ไอ้นี่ร้ายกับเราใช่ไหมพอมันลับหลังปุ๊บเราก็เล่นงานมันหนักเหมือนกันอะไรลักษณะแบบนี้มิถุนจะเป็นลักษณะแบบนี้ ปรับตัวได้ คุณจะเอาหน้าไหน จะเอาเทวดาหรือปีศาจได้หมดมิถุนเล่นเป็นหมด แล้วเป็นคนคล่องตัวเพราะว่าเป็นราศีธาตุลมแล้วดาวพุธก็เป็นดาวแห่งการสื่อสารฉะนั้นคุณก็สามารถ present ตัวเอง มิถุนเนี่ย หลายคนเลยนะที่มีความสามารถเก่งในเรื่องของการเป็นนักร้องนักพูดประชาสัมพันธ์ เป็นนักสื่อสาร เจอเยอะที่สุดคือ HR ฝ่ายบุคคล คอยประสานงานคอยอะไรต่างๆนานาเป็นเลขาเป็นอะไรลักษณะแบบนี้ งานที่ต้องพบปะผู้คนเยอะๆงานที่ต้องประสานงานหลายฝ่ายเนี่ยธาตุลมไง อยู่ไม่นิ่ง พบสุภาพความเจริญรุ่งเรืองก็เป็นธาตุลม เนี่ยนี่ก็ธาตุลมนี่ก็ธาตุลม เห็นไหมทีนี้พอมันมีดาวคู่ธาตุไฟเข้าไปอยู่ด้วยเนี่ย นอกจากลมนี่มันเร็วใช่ไหม มันแรงด้วยมันร้อนแรงด้วย แสดงว่าความเจริญรุ่งเรืองของท่านเนี่ยก็ดูดีแหละแล้วมันเป็นดาวดีทั้งหมด เห็นไหมมันเป็นคู่ธาตุไฟอันนี้เป็นคู่สมพลอันนี้เป็นคู่บริหารจัดการ ฉะนั้นมันเกิดในเรือนสุภะ แล้วมันก็ส่งผลต่อในเรื่องงานครับ สบายอุรา และเรื่องงานของท่าน ปิดท้ายปลายเดือน ก็จะโดดเด่นขึ้นมาอย่างชัดเจน เพราะว่า ดาวพุธดาวประจำตัวของท่านขยับ เห็นไหมเดินดีเดินเร็วเดินแรง27 กุมภาครับดาวพุธดาวประจำตัวของท่านขยับเข้าสู่เรือนการงาน ก็แปลว่าตัวท่าน ไปทำงาน 1ได้งานใหม่ใครตกงานอยู่ได้งาน 2คำว่างานใหม่ก็คือบางคนมีงานอยู่แล้วแต่ได้รับผิดชอบหน้าที่ใหม่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ในหน่วยงานในแผนกของท่าน ก็มันสอดคล้องไหม ก็ตัวท่านได้รับความก้าวหน้ารุ่งเรืองอ่ะ ก็มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งไง มันก็มีแนวโน้มที่ว่าตำแหน่งที่ท่านจะได้รับทำเนี่ยมันก็คือตำแหน่งใหม่ก็ต้องไปทำหน้าที่ใหม่ เป็นหัวหน้าเป็นอะไรที่มันเติบโตขึ้นเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้น และทีนี้ดาวพุธเข้าสู่เรือนการงานก็แปลว่าตัวเองไปสู่เรื่องงานตัวเองไปเอางานน่ะ เห็นไหมไปเอางานไปให้งาน เอาตัวเองไปอยู่ในเรื่องงานเนี่ยดาวประจำตัวไปอยู่ในภพการงานก็คือเอาตัวเองไปอยู่ในเรื่องงานทีนี้มันมีดาวอะไรรออยู่หนึ่งพระราหูเป็นเจ้าเรือนสุภะ โอเค มันเป็นคู่ศัตรูกันก็จริงพุธกับราหูคู่พุธอันตพาลวิวาทราหู มันมีงานไหนที่มันราบรื่นไม่ต้องทะเลาะกับใครไหมไม่มี นะ งานของท่านจะเป็นลักษณะของการไปเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะพุธกับราหูเนี่ยมันคู่เปลี่ยนแปลง นะคู่แบบเขาเรียกว่า พุธอันตพาลวิวาทราหูมันก็เป็นคู่ศัตรูนั่นแหละแต่มันเป็นศัตรูแบบเปลี่ยนแปลงแตกหัก เข้าใจไหม เหมือนประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยรับตำแหน่งปุ๊บเป็นไงโอ้โห กฎหมายเก่ายุคก่อน เขี่ยทิ้งหมด แล้วเปิดกฎหมายใหม่แบบ เป็น 20-30 ฉบับอะเปลี่ยนแปลงประเทศแบบพรึบเลยอะเนี่ยเป็นลักษณะนี้เลย จริงด้วยทำเนี่ยมันรู้สึกมิถุนด้วยนะ เนี่ย พุธเข้าไปอยู่ในเรือนงาน และดวงประเทศอเมริกาเนี่ยนะ บางหน่วยงานเขาก็ว่าเป็นมิถุน บางหน่วยงาน บางวิชา สูตรการคำนวณดูลัคนาเนี่ย บางทีก็พฤษภบางทีก็มิถุนถ้ามิถุนก็มีส่วนตรง มิถุนก็มีส่วนตรงเห็นไหมเปลี่ยนแปลง ทีนี้จุดที่มันดีคือดาวพุธของท่านเนี่ยนะชาวมิถุนเนี่ยนะดาวพุธเนี่ยไปอยู่ คู่กับดาวศุกร์ ตัวท่านลัคนาเนี่ยเป็นธาตุลมตัวราศีมิถุนนะเป็นธาตุลมแต่ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวธาตุน้ำ ดาวศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำ พุธ ศุกร์ ธาตุน้ำราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำเห็นไหมราศีท่านนะเป็นราศีธาตุลมแต่ราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำทีนี้พอดาวธาตุน้ำสองดวง ที่เขาเรียกว่าคู่ธาตุ เนี่ยอาทิตย์เสาร์คู่ธาตุไฟ นะพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำ อังคารราหูคู่ธาตุลม พฤหัสจันทร์คู่ธาตุดิน พุธศุกร์เนี่ยคู่ธาตุน้ำและอยู่ในราศีธาตุน้ำอันนี้เขาเรียกว่าตำแหน่งพิเศษอาศีติธาตุ สูงส่งยิ่งใหญ่ มีพลัง น้ำแปลว่าอะไรน้ำแปลว่าราบรื่น แปลว่าสะดวกสบาย ก็ตัวท่าน สุขมาจากภพปุตตะแปลว่าลูกน้อง แปลว่าบริวาร ตัวท่านกับบริวารเป็นธาตุน้ำด้วยกัน สุขมาจากวินาศก็แปลว่าคาดไม่ถึงหรือผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังก็คือลูกน้องสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง ไปซัดกับราหูซึ่งเป็นบิ๊กบอสใหญ่ แล้วมีกำลังจัดการกับราหูได้ สบายเลยคู่ธาตุน้ำเนี่ย ราหูเรียบร้อยเลยนะแต่ราหูมันไม่ใช่ดาวร้ายสำหรับท่านราหูเป็นดาวดีเพราะเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นมันก็ลดความเป็นคู่ศัตรูลงไป แต่ดาวสามดวงเนี้ยก็ต้องเตือนไว้หน่อยนะ พุธศุกร์ราหูเนี่ยไอ้พุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาเนี่ยเข้าใจไหม มักมัวเมาเสพสมจนสมสาร อันนี้ไม่ได้ถ่ายเรื่องเซ็กนะความหมายคือครูบาอาจารย์เขากำหนดเป็นคำกรสอนกันมาเนี่ยพุธศุกร์อีกคู่อย่าดูเบาอ่ะมักมัวเมาเสพสมจนสนสารแปลว่ามันเป็นคู่ธาตุน้ำครับ พอมันเป็นคู่ธาตุน้ำแล้วเนี่ย อะไรมันก็คลอเคลียอะไรมันก็ราบลื่น มันเหมือนกับแหม in love อ่ะคน in love นิสัยตรงกันชอบอะไรเหมือนกัน มันก็นัวเนียกันอยู่ตรงนั้นทีนี้นัวเนียมันไม่ได้แปลว่าเรื่องความรักอย่างเดียวมันเรื่องงานก็ได้ เรื่องไปกินไปเที่ยวไปปาร์ตี้ไปอะไรก็ได้ ทีนี้พอมันเกิดในเรื่องงานเนี่ยมันก็อาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยงานเนี่ย มันอาจจะสบายสบายชิวๆทุกอย่างมันราบรื่น ราบรื่นเพลิดเพลินทำงานง่ายทุกอย่างลงล็อกไปหมดทำอะไรก็ง่าย ก็จะนำมาสู่ในเรื่องของความประมาทได้ อันนี้ก็ต้องเตือนไว้สักนิดหนึ่ง ทุกอย่างชิลหมดนะเริ่มตอนแรกก็เอาอันนี้เปลี่ยนตรงนั้นหน่อยเปลี่ยนตรงนี้หน่อยสักพักเฮ้ยเปลี่ยนแล้วก็ไม่มีใครว่าเอาเปลี่ยนอีกเอาเปลี่ยนแล้วไม่มีใครว่าเอาเปลี่ยนอีกทำนู่นทำนี่อ้าวทีเนี้ยจัดการในแบบของเราเต็มที่ บางทีมันล้ำเส้น เห็นไหมมันล้ำเส้นเพราะมันมีพุธกับราหูอยู่พอมันล้ำเส้นไปมันก็เกิดมีปัญหากันได้ ฉะนั้น ทุกอย่างที่มันดูดีมันดูราบรื่น ก็ เบาๆ ทำไปตามสเต็ปอย่าพึ่งเขาเรียกว่าทำอะไรอย่าพึ่งหักหานน้ำใจ เราได้เปรียบ เรามีโอกาสชนะในเรื่องงานในเรื่องความสำเร็จ แต่ระวังในเรื่องของความ เขาเรียกว่าชนะแล้วอย่าเหลิงชนะแล้วอย่าข่มเขามากรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยเข้าใจไหม อันนี้พูดถึงเรื่องงานนะ มันมีโอกาสครับที่ท่านไปแล้ว งานแผนกใหม่งานใหม่หรืออะไรเงี้ยแล้วมันมี power แล้วมันไปทำนู่นทำนี่อาจจะทำให้คนเก่าหรือคนที่อยู่ในอีกระดับหนึ่งไม่พอใจทำงานล้ำเส้นล้ำหน้าเกินไป สร้างศัตรูไปโดยไม่จำเป็น แค่นี้เองนิดเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลยังไงงานก็คือราบรื่นและสำเร็จจ้ะ เพราะยังไงทั้งหมดทั้งมวลครับดาวพระอังคารเนี่ย เป็นดาวโชคลาภของท่าน กลับมาอยู่กับตัวท่านเนี่ยธาตุลมเห็นไหมดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ราศีของท่านเป็นราศีธาตุลม มันถูกธาตุ และเมื่อโชคลาภดาวแห่งโชคลาภมันมาอยู่ถูกธาตุ แปลว่าโชคลาภเป็นไง ราบรื่น โชคลาภมันก็มาไวเลยครับลมในลมอ่ะเห็นไหมดาวอังคารคือดาวธาตุลมราศีท่านคือราศีธาตุลมดาวอังคารเป็นดาวโชคลาภ โชคลาภมันก็ มาไวเลยชัดเจนเลย มาอยู่กับตัวจะกลัวอะไรอยู่ถึงมีนา1 เมษานะถึงย้ายอ่ะจำได้เลย1 เมษาถึงย้ายเข้านี่ย้ายเข้านี่ก็ไม่เสียหายก็เข้าเรือนการเงิน ทีนี้ดาวอังคารมันก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยแสดงว่าอริมันต้องเยอะสิราบรื่น อริไม่มีปัญหาหรอกเพราะถ้า อริแล้วมันเป็นทั้งอริและเป็นทั้งลาภะแปลว่า เวลาคุณจะได้โชคลาภคุณต้องผ่านอุปสรรค ฉะนั้นโชคลาภของคุณ มันมาพร้อมกับอริหมายถึงว่า มันมีอุปสรรคขัดขวางแต่เมื่อมันมาแล้วมันต้องได้ แสดงว่าไอ้อุปสรรคเหล่านั้น มันก็ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะดวงคุณเนี่ย จะได้โชคลาภต่อเมื่อผ่านอุปสรรค เพราะมันเป็นดาวดวงเดียวกัน ได้โชคลาภเพราะการแข่งขัน ถูกไหม สังเกตชีวิตคุณนะอันเนี้ยชีวิตเป็นของคุณคุณลองสังเกตดูดี ว่าตั้งแต่เด็กเติบโตขึ้นมาเนี่ย สิ่งที่คุณได้รับความสำเร็จเกิดจากการแข่งขันการสอบการช่วงชิง การต่อสู้ให้ได้มา ใช่ไหม ฉะนั้น คุณจะเอาแต่โชคลาภเปล่าๆ มันไม่มีครับนี่อันนี้คือดวงของคุณมิถุนส่วนตัวเลยนะ ฉะนั้นจงยินดีกับโชคลาภที่ต้องได้มาด้วยการแลกกับการต่อสู้แข่งขันครับ สำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2568 แต่โชคลาภชัดเจนและดูดีจริงๆนะครับ อ่ะ แอดไลน์เนี่ย ก็เอาไว้ประชาสัมพันธ์เนาะคอร์สโหราศาสตร์ นะใครสนใจเรียนก็เข้ามารายละเอียดเข้าไปดูใน แอดไลน์ได้นะครับแอดโหรา915นะอ่ะเนี่ยบอกราคาอย่างเดียวเพราะว่ามันจะเต็มแล้ว เพียงแต่ว่า ยังคลิปเนี่ยมันยังอยู่ในช่วงประชาสัมพันธ์อยู่ก็ต้องลงไปนะครับ ก็ไม่ต้องอธิบายมาก <laughs> มันเต็มแล้วนะเกินมาด้วยนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับใส่กระดิ่งนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้นะครับ อ่ะ เปิดดวงกุมภาพันธ์ 2568 ครับลัคนาราศีมิถุนโชคลาภกลับมาแล้วนะครับดวงเฮงปังรวยคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ